วันนี้มาดูยายเกาะทำว่าจะทำหน่อไม้ที่เรียกว่าหน่อไม้เขี่ยนนะคะหน่อไม้เขี่ยนเด้อหน่อไม้เขี่ยนเอ่อเบิ่งวิธีเฮ็ดหน่อไม้เขี่ยนแบบใหม่สไตล์ยายเกาะเด้อสมัยนี้เฮากว่าสิเอาหน่อไม้ไปเผานี่เนาะอู้ลำบากหลายกว่าสิได้กินอ่ายายเกาะก็เลยคิดวิธีใหม่ใส่มีดสองคมเนาะสับสับแล้วก็ใส่มีดสองคมอ่าฝานบางๆยาวๆแล้วก็ต้มน้ำให้เดือดน้ำเดือดก่อนแล้วก็มานึ่งนึ่งแล้วสิเป็นจั่งใดกะเดี๋ยวจั่งสิมานำเสนอมันสิเป็นหน่อไม้เขี่ยนให้บ่สิคือบ่ต้องทดลองเบิ่งเนาะเบิ่งซะก่อนตอนนี้อ่าควนไอน้ำก็กำลังขึ้นอ่ายายก็สิปิดปิดให้เพิ่นหมปิดให้เพิ่นหมอยู่ในนั่นล่ะเบิ่งเด้อบาดนี้สิเป็นจั่งใดมันสิเป็นมันสิแข็งหรือมันสิยุบมันสินุ่มบ่มันสิเป็นแข็งกระแด้งบ่มันถ้ามันนุ่มอ่อนอัวรั่วนี่ก็แสดงว่ามันสิเอาไปเฮ็ดอ่าซุปได้เนาะอ่าเบิ่งทรงนี่เดี๋ยวยายก็สิเฮ็ดให้เบิ่งสู่ขั้นตอนถ้าสมมุติว่ามันเป็นตาเอานึ่งแล้วนี่ความร้อนจากไอน้ำเฮ็ดให้มันนุ่มมันสิจืดบ่ต้องมาเบิ่งอีกถ้าบ่จืดถ้ามันนุ่มก็โอเคนะถ้ามันอวยสวยอยู่นี่ก็โอเคละแต่ถ้าเอ่อนึ่งแล้วมันยังขมอยู่มันยังคืนอยู่อ่ายายกอก็สิเอาไปต้มเอาน้ำขมมันออกแล้วสิลองซุปเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดเด้อเนาะติดตามนะคะอันนี้คือขั้นตอนที่หนึ่งเนาะสับหน่อไม้ฝานบางๆยาวๆฝานน้อยๆแลบๆให้มันคือหน่อไม้เคียนเนาะแล้วก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็ยกขึ้นหม้อหนึ่งปิดฝาเลยนะใส่เวลาจักนาทีเดี๋ยวจับเวลาเบิ่งอ่าตอนนี้ก่อนเด้อ